Rare Earth ทางหนึ่งเนี่ยเราจะใช้เมื่อไหร่เราก็ค่อยๆเอาขึ้นมาใช้ ก็คล้ายๆกับที่สหรัฐอเมริกาเขาก็ไม่เอาของเขามา แต่เขาพยายามไปหาจากบ้านอื่น แต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งทำไมจะปล่อยไว้ล่ะ เอาขึ้นมาใช้ดีกว่า
ควรจะขุดขึ้นมานะครับอาจารย์
อืม
แต่ปัญหาก็คือว่าแล้วขุดขึ้นมาแล้วเนี่ยผมสามารถไว้ใจนักการเมืองได้ไหมล่ะ
ปัญหาคือตั้งแต่ต้นทางเขายังไม่บอกเราตั้งแต่ต้นเลยอาจารย์คะ
รัฐบาลชุดที่แล้วเขาก็ใส่มาแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นคนริเริ่มเรื่องของแร่ เพราะนั้นรัฐบาลอนุทินก็ต้องรับไปเต็มๆใน เอ็ม โอ ยู ก็บอกว่าสามารถยกเลิกได้ไม่ผูกพันทางกฎหมาย
เราจะกล้ายกเลิกกับสหรัฐอเมริกาหรือเปล่า
นั่นสิครับ
บอกว่าฝ่ายกฎหมายและกฤษฎีกาก็ได้ดูแล้ว กระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้ดูแล้ว กระทรวงการต่างประเทศก็ดูแล้ว แสดงว่ามันติดต่อกันมานานแล้วนี่นะ ทำไมไม่ยอมบอกพวกเราเลย
ถ้าบอกมานานแล้วในฉากทัศน์ของอาจารย์เนี่ยอ้าวก็ต้องบอกคนไทยมาสิจะได้เตรียมตัวจะช่วยกันคิด
คือมันมีแนวคิดอยู่สองทาง ทางหนึ่งก็คือว่าทรัพยากรที่มันอยู่ในดิน มันอยู่ในน้ำของบ้านเรา เราค่อยๆทยอยออกมาใช้เก็บไว้ให้ลูกหลานในอนาคต
ครับ
แต่บางคนก็บอกว่าเก็บไว้ทำไม เอาออกมาใช้ซะเลย เช่นคุณทักษิณก็เคยบอกว่าแก๊สและน้ำมันในอ่าวไทย เราก็เอาเอาขึ้นมาแบ่งกันคนละครึ่งกับกัมพูชา เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ก็อาจจะมีคนคิดว่าไอ้แร่หายากจะเก็บไว้ทำไม เราก็ไม่มีปัญญาเอาขึ้นมาอยู่แล้ว ก็ให้อเมริกามาช่วยสำรวจ มาช่วยเอาขึ้นมา เขามีเทคโนโลยี เราเนี่ยเหมือนประเทศบ้านป่าเมืองเถื่อนไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอก ก็ให้คนอื่นเข้ามา แล้วเขาได้มาช่วยเราเอาเอาทรัพยากรออกมา แล้วก็แบ่งให้เราบ้าง เขาก็เอาไปบ้าง ก็แล้วแต่จะคิดสองมุมนี้อาจารย์ว่าไงครับ
ครับ ผมคิดว่าเราควรจะขุดขึ้นมานะครับอาจารย์แต่ปัญหาก็คือว่าแล้วขุดขึ้นมาแล้วเนี่ยผม สามารถไว้ใจนักการเมืองได้ไหมล่ะ
อืม
ที่ผ่านมาที่ทรัพยากรในประเทศไทยเนี่ย หนึ่งในที่ไปถลุงแล้วก็ได้ประโยชน์ก็คือนักการเมืองใช่ไหมล่ะครับอาจารย์
อืม
เพราะนั้นผมคิดว่าขุดขึ้นมา แต่จะมีระบบอย่างไรที่จะให้ผลประโยชน์ตกอยู่กับประเทศไทยกับคนไทยจริงๆไม่ได้ผลประโยชน์ตกอยู่กับ นักการเมืองแล้วก็บริษัทของนักการเมืองเครือข่ายของนักการเมือง ไม่ต้องขุด ไม่ต้องไปถึงขั้นขุดทรัพยากรขึ้นมาหรอกครับ ถนนเวลาตัดเข้าไปในที่ใดที่หนึ่งเนี่ยใครได้ประโยชน์จากถนนนั้น ที่ดินตรงไหนที่มันได้ประโยชน์สามารถหักเลี้ยวไปได้ ปัญหาของประเทศไทยก็คือว่า เราจะแก้ปัญหาในการที่จะไม่ให้นักการเมืองมาตักตวงผลประโยชน์ จากโครงการต่างๆจากนโยบายต่างๆของรัฐอย่างไรมากกว่าครับถ้าเราตักตวงมาแล้ว ประเทศไทยได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยเอาเลยครับ แต่ตอนนี้พอตักตวงมาแล้วจากผลประโยชน์ในทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยนะครับ แต่ว่าผลประโยชน์มันไปตกอยู่กับนักการเมืองต่างหากเราจะมีระบบการตรวจสอบยังไงประเด็นผมอยู่ตรงนี้ครับอาจารย์
ครับ
เออ
อาจารย์คะปัญหาคือว่าตอนนี้นอกจากยังยังเรายังพูดถึงไปข้างหน้าใช่ไหมคะว่าถ้าขุดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะตรวจสอบยังไงแล้วประโยชน์จะตกกับประชาชนได้ยังไงปัญหาคือตั้งแต่ต้นทางเขายังไม่บอกเราตั้งแต่ต้นเลยอาจารย์คะ
เนี่ยปัญหา <laughs> เนี่ยปัญหาจริงๆเนี่ยรัฐบาลอนุทินเนี่ยเรื่องนี้มันไม่ได้สลับซับซ้อนเลยถ้าบอกประชาชนพวกเราก็จะช่วยกันคิดว่าเวลาไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กับสหรัฐอเมริกาในเรื่องนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องอะไร มาเลเซียเนี่ยเขาก็เซ็นนะเออแต่เขาเซ็นแล้วฉลาดเขาไม่ล็อกตัวเองนะ
อืม
เขาไม่มัดตัวเองเอาไว้นะ เขาบอกเขาสามารถทำกับจีนก็ได้ เขาสามารถทำกับประเทศอื่นแต่ว่าเราเนี่ยไปล็อกอันนี้ก็พลาดแหละ ไอ้พลาดชัดๆที่เราที่เห็นนะครับเพราะนั้นถ้ารัฐบาลอนุทินทำก่อนหน้านี้เนี่ยจะได้คะแนนเสียงอีกเยอะเลยว่ารัฐบาลมีความโปร่งใส
อืม
รัฐบาลชุดที่แล้วเขาก็ใส่มาแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นคนริเริ่มเรื่องของแล้ว เพราะนั้นรัฐบาลอนุทินก็ต้องรับไปเต็มๆว่าเรื่องนี้แล้วก็เกิดข้อสงสัยสำหรับประชาชนชาวไทย ในขณะนี้แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางมาก กลายเป็นว่ารัฐบาลอาจจะตั้งใจทำดีก็ได้นะแต่เรามองว่าเหมือนจะงุบงิบทำอ่ะ
ครับ อาจารย์ครับผมเปรียบเทียบเรื่องนี้กับ เอฟ ที เอ กับกับของจีนสมัยที่คุณทักษิณทำตอนนั้นเนี่ย
ใช่
เงียบเหมือนกันเลยและอยู่ดีๆก็ไปเซ็นสัญญาผูกมัดกับจีนเรียบร้อย แล้วก็ไปเซ็นออสเตรเลียตามมาผมเนี่ยจำได้ เมื่อมีการร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบผมเนี่ย เป็นประธานในการยกร่าง เรื่องนี้โดยเฉพาะ
ครับอาจารย์
ผมก็เลยถ้าไปถ้าอาจารย์ไปดูในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบของรัฐธรรมนูญปีห้าสิบแต่เสียดายรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย
ครับ
ไปแก้เสีย ไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะปัญหานี้จะลดลงไปอย่างยิ่งเลย เพราะว่าผมร่างไว้อย่างนี้ว่า
ครับ
ข้อตกลงหรือหนังสือสัญญาที่ สำคัญ และอาจมีผล ที่กระทบต่อการต้องไปเปลี่ยนแปลง กฎหมายในประเทศไทย สิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำก็คือหนึ่ง จะต้องไปขอกรอบการเจรจาจากรัฐสภาเสียก่อน แล้วเอาประเด็นที่จะไปกรอบเจรจาขอกับกับ กับต่างประเทศ เปิดเผยให้ประชาชนทราบเพื่อรับฟังความเห็นอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี้เป๊ะเลย
ครับ
พวกเราก็จะประชาชนก็จะได้จะได้ช่วยบอกว่าประเด็นไหนให้ระวังประเด็นไหนดีประเด็นไหนให้ไม่เอาประเด็นไหนจะต้องลงรายละเอียดอย่างไรก่อนที่จะไปไปลงไปไปลงสัญญากับเขา
ถูก
เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเมื่อไปลงสัญญากับเขาเรียบร้อย จะต้องเอา Initial ผมเรียกว่าเป็นการลงรับหลักการเบื้องต้น มาเปิดเผยให้ประชาชนทราบ และรับฟังความเห็นอีกครั้งหนึ่งว่าที่ไปลงมาแล้วเนี่ยในแต่ละเรื่องเป็นอย่างไร แล้วจึงนำเข้ารัฐสภาเพื่อให้รัฐสภา ratify ก็คือให้รัฐสภาให้สัตยาบันหรือยอมรับว่าอันนั้นบังคับได้จริง เพราะว่าถ้าไม่บังคับถ้ารัฐสภาไม่ให้อนุมัติให้บังคับได้ ก็ต้องถือว่าเลิกไป
ครับ
อันนั้นเนี่ยเป็นการสร้างอำนาจต่อรองให้กับฝ่ายบริหารอยู่สองสามเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง ถ้าเป็นกรณีนี้นะครับ พอพอไปเจรจากับทรัมป์หรือเจรจากับสหรัฐอเมริกา เราก็บอกว่าเราได้ mandate มาเพียงแค่กรอบการเจรจาอย่างนี้ ประชาชนเขาให้รายละเอียดว่าให้ทำได้แค่นี้
อืม
เรามีอำนาจต่อรองทันทีในรัฐบาล
ครับ ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่รัฐบาลและเจ้าหน้าที่เราไปถูกบีบคั้นจากจากจากประเทศมหาอำนาจ แต่เราบอกว่าเราเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันเรายินดีอยากจะช่วย แต่เราได้ mandate มาแค่นี้ อันนั้นสร้างอำนาจต่อรอง และเมื่อพลาดพลั้งไป
ใช่
ในกรณีที่เราไปลงรับหลักการไป initial ไว้ก่อน และรัฐธรรมนูญประเทศไทยกำหนดว่าต้องนำกลับมาฟังความเห็นอีกครั้งหนึ่งและเข้ารัฐสภา ให้รัฐสภาอนุมัติหรือไม่อนุมัติ
ครับ
ถ้าเกิดรัฐสภาเราไปพลาดพลั้งไปแล้ว กลับมาเราก็ไปกระซิบรัฐสภาได้ที่พูดกันตรงๆ ว่าเรื่องนี้เนี่ยพลาดไปแล้ว ช่วยกรุณาไม่รับได้ไหม ถ้ารัฐสภาลงมติไม่รับเราก็รักษาหน้าฝ่ายบริหาร ให้ฝ่ายบริหารไปบอกกับคู่เจรจากับเราได้ว่าเราเนี่ยอยากจะทำแต่ว่าช่วยไม่ได้จริงๆ
อืม
รัฐสภาเขาไม่เห็นด้วย
ใช่
เราก็สร้างอำนาจต่อรองไว้หลายชั้นเลยในทางในในในทางข้อตกลงระหว่างประเทศทั้งหลาย อาจารย์รู้ไหมครับว่ากระทรวงการต่างประเทศไม่ชอบ
ครับ
ผมเนี่ยเจอกับบรรดาระดับอธิบดีเรื่องกฎหมาย แล้วก็ทูตหลายคนที่รู้เรื่องกฎหมาย ก็บอกว่ามันยุ่งยากอย่างไอ้กระบวนการมาตรา
ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ ของรัฐธรรมนูญเนี่ย เอ่ออยากจะฟังอาจารย์ครับว่าบัดนี้เขาแก้มาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีไอ้กระบวนการที่จะต้องรับฟังความเห็น ไม่ต้องไปขอกรอบการเจรจานะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาสุดท้ายไม่ต้องมาให้รัฐสภาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย อาจารย์จะว่าไงครับ
คือคือสำหรับ M เอ็ม โอ ยู เรื่องนี้เนี่ยเราสามารถที่สมมติสมมตินะครับอาจารย์ว่าเขาอาจจะเขาคือรัฐบาลอาจจะไม่มีเวลาเตรียมตัวว่าโดนัลด์ทรัมป์หรือสหรัฐอเมริกาเขาขอต้องการทำเรื่องนี้ภายในสองวันตั้งตัวไม่ทันผมคิดว่า สามารถปฏิเสธได้ ว่าเราไม่ได้ที่จะไม่ทำ เอ็ม โอ ยู ในเรื่อง rare earth นะแต่ขอเวลาในการเตรียมข้อมูลและปรึกษาหารือในประเทศไทย แต่บอกเขาว่ามีความตั้งใจจะทำ ซึ่งเราก็จะมีเวลาในการเตรียมตัว วิพากษ์วิจารณ์ในประเทศไทยผู้รู้ต่างๆมาช่วยกันคิด และพอสะเด็ดน้ำแล้วเนี่ยในประเทศไทยเราก็บอกเขาไปเลยว่า พร้อมที่จะไปทำ เอ็ม โอ ยู ในรายละเอียดต่างๆหลังจากนี้ก็ได้ แต่เนี้ยกลายเป็นว่าสมมุติว่าเขาขอมาเร็วจนรัฐบาลไทยตั้งตัวไม่ได้ แล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีผลต่อการเจรจาทางการค้า ก็เลยรีบๆทำซึ่งก็ผลก็ออกมาแบบนี้คนก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ข้อสงสัย ไม่น่าจะรีบทำเกินไปซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องเร่งด่วนอะไรนะครับเรื่องแร่หายากเนี่ย ต้องศึกษากันให้ดี แต่ก็มีในใน เอ็ม โอ ยู ก็บอกว่าสามารถยกเลิกได้ นะครับไม่ผูกพันทางกฎหมาย
แต่เราจะกล้าหรือเปล่า
แต่ถ้าเรายกเลิกเนี่ย
เราจะกล้า
ครับอาจารย์เชิญครับ
เราเราจะกล้ายกเลิกกับสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าครับ
นั่นสิครับ นั่นสิครับเพราะเป็นประเทศใหญ่สองสมมุติเรากล้าที่จะยกเลิก
<laughs>
ผมคิดว่า ลูกติดพันน่าจะตามมาในเรื่องอื่นๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการเอ่อเรื่องของการ กีดกันการขึ้นภาษีโน่นนั่นนี่ทางเศรษฐกิจก็จะตามมาความร่วมมือต่างๆก็จะตามมานะครับ
เมื่อเช้านี้คุณธนากรรัฐมนตรีอุตสาหกรรม ได้พูดอีกประเด็นหนึ่งว่า เรื่องนี้เนี่ยดูแลกันดีแล้วไม่ใช่เพียงแค่ด่วนสองวันอย่างที่อาจารย์ พยายามจะคิดช่วยรัฐบาล เขาบอกว่าเรา
พยายามคิดเข้าข้างรัฐบาล
อ่าคิดเข้าข้างรัฐบาล อาจารย์ใจดีผมเองก็พยายามจะใจดีกับรัฐบาลนะครับ แต่คุณธนากรเนี่ยให้สัมภาษณ์เองเมื่อเช้านี้เองบอกว่าฝ่ายกฎหมายและกฤษฎีกาก็ได้ดูแล้วกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้ดูแล้วกระทรวงการต่างประเทศก็ดูแล้ว แสดงว่ามันติดต่อกันมานานแล้วนี่นะทำไมไม่ยอมบอกพวกเราเลยพวกเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่มีไม่มีโอกาสทั้งรับรู้และแสดงความเห็น
เอ้า อาจารย์ก็ถ้าถ้าบอกมานานแล้วในฉากทัศน์ของอาจารย์เนี่ยอ้าวก็ต้องบอกคนไทยมาสิจะได้เตรียมตัวจะช่วยกันคิด
อืม
ว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหน มันควรจะเป็น เอ็ม โอ ยู หรือมันควรจะเป็นถ้อยแถลงร่วม หรือจะเป็นยกระดับขึ้นเป็นเป็นกรอบความร่วมมือเออถ้ามีมานานแล้วนะ นี่อันที่หนึ่งอยากจะแชร์อาจารย์
ครับ
อันที่สองถ้าเราฟังกับหน่วยงานราชการ เขาก็บอกว่า ในเชิงเศรษฐกิจในเชิงพาณิชย์เนี่ยเราไม่มีศักยภาพ ถ้าเราไม่มีศักยภาพเนี่ย แล้วคนที่มีศักยภาพเข้ามา เขาก็จะตักตวงจากเราไปได้จากการที่เราไม่มีศักยภาพในเรื่องแรเอิร์ธนะครับ อ่าคราวนี้มันก็จะขัดแย้งกับ ท่านรัฐมนตรี อุตสาหกรรมหน่อย
อุตสาหกรรม
ครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยฟังทั้งสองอาจารย์คือล้วนแต่ใจดีกับรัฐบาลทั้งคู่เลยค่ะตอนนี้ก็เลยอยากจะถามว่าทั้งคู่เนี่ยใจดีกับรัฐบาลแล้วคิดว่ารัฐบาลนี่ใจร้ายกับประชาชนประเทศหรือเปล่า
<laughs> ฟังอาจารย์จบ
เออ เออ ก็ถ้าเป็นเรื่องนี้ก็ก็ไม่ค่อยผมไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ที่ที่รัฐบาลไปทำ เอ็ม โอ ยู แบบรวบรัดในแง่ของ Rare Earth นะครับโดยไม่รู้เหตุและผลว่าทำไมต้องไปทำเพราะว่าคนไทยผมเป็นหนึ่งคนไทยที่ที่ก็ช็อกเหมือนกันในเรื่องนี้เพราะอยู่ๆก็โผล่มา สองก็คือว่าเรื่องนี้อาจจะไปโยงกับเรื่องการค้า นะครับในถ้อยแถลงของการค้าต่างตอบแทนเพื่อเราจะได้ประโยชน์แต่พอในถ้อยแถลงจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เหมือนเดิม ว่าเราต้องซื้อสินค้าจากสหรัฐอเมริกาเท่าไหร่ เขาก็ยังเก็บภาษีเรา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม นะครับก็ยังในเบื้องต้นก็ยังไม่เห็นประโยชน์ว่า ประเทศไทยไปรีบไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กับ เอ็ม โอ ยู แร่แร่เอิร์ธกับสหรัฐ ทำไม ถามว่าใครได้ผมคิดว่าสหรัฐได้เพราะเราไปตอบโจทย์เรื่องของปัญหาของเขาก็คือเรื่องของสงครามแร่หายากเราไปเป็นส่วนหนึ่งห่วงโซ่การผลิตของเขาเขาต้องการปกป้องห่วงโซ่การผลิตของเขากับพันธมิตรเรื่องนี้ จีนเขาไม่จำเป็นเพราะจีนเขาครบ ต้นกลางน้ำเขาครบแต่สหรัฐต้องการที่จะทำต้องมองเป็นภาพใหญ่ทั้งหมดนะครับ สหรัฐต้องการที่จะตั้งว่าประเทศนี้ ในห่วงโซ่การผลิตของอุตสาหกรรม แร่หายากเป็นเป็นประเทศไหนบ้าง ในนั้นก็จะมีไทย มีมาเลเซียมีเวียดนามมีออสเตรเลียกลางน้ำเป็นใครในพันธมิตรเขาก็จะเป็นญี่ปุ่น เป็นมาเลเซีย นะครับปลายน้ำของเขามีประเทศไหนบ้างเพราะนั้นห่วงโซ่ผลิตห่วงโซ่อุตสาหกรรมนี้ ต้องปกป้องเอาไว้ เพื่อจะตอบโจทย์อุตสาหกรรมแห่งอนาคตของสหรัฐอเมริกาโดยที่เขาจะได้ไม่ประสบปัญหาในอนาคตในการที่จะต้องไปแข่งกับประเทศจีน นี่คือที่มาที่ไปของทั้งเรื่องทั้งหมด เราเป็นหนึ่งในตัวละครที่เข้าไปเป็นห่วงโซ่การผลิตของอุตสาหกรรมแร่หายากของเขา เท่านั้นเอง
สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี้ย มันให้บทเรียนกับรัฐบาลอนุทิน กับข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงอุตสาหกรรมและข้าราชการอื่นๆว่าอย่า ทิ้ง ประชาชนไว้ข้างหลัง อย่าดูถูกดูแคลนประชาชนว่าประชาชนไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะฉะนั้นก็คุยกันเองตกลงกันเองแล้วก็ไปรับรู้ทีหลัง
ใช่
สิ่งที่ท่านปรารถนาดีอาจจะดีจริงก็ได้ แต่พอไปทำอะไรให้เกิดความหวาดระแวง คนพอหวาดระแวงแล้วเนี่ยมันจะจับผิด มันจะมองในแง่ลบ แล้วมันจะทำให้ประเทศชาติเนี่ยไปลำบาก เพราะฉะนั้นท่านเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้น เราจะทำอะไรปรึกษาประชาชน แม้รัฐธรรมนูญไม่ได้บังคับ ให้ต้องฟังประชาชนเหมือนกับรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ แต่ไม่ได้ห้าม เพราะฉะนั้นถ้าเปิดเผยและทำกับให้ให้ประชาชนทราบ ประชาชนก็จะค่อยๆคิดและได้เรียนรู้ไปด้วยว่าในอนาคตเนี่ยเรื่องอื่นๆประชาชนก็จะได้เติบโตความคิดร่วมไปกับคุณอนุทินร่วมไปกับกับบรรดาข้าราชการทั้งหลาย ไม่ใช่ปล่อยไว้ว่าพวกข้าราชพวกประชาชนคือราษฎร
ใช่
เราเนี่ยคือนายเราตัดสินใจไปก็แล้วกัน
อืม อืม
แบบเนี้ยผมคิดว่าบ้านเมืองมันจะมีปัญหา
อืม ครับ
โดยเฉพาะถ้าฟังกับประชาชนให้รอบคอบ รัฐบาลอาจจะมีเจตนาดีที่จะถ่วงดุลอำนาจกับจีน เพราะไทยเนี่ยเอียงไปทางจีนค่อนข้างจะเยอะตอนหลังๆ ก็เรื่องนี้ก็เอาใจสหรัฐอเมริกาเพื่อถ่วงดุลอำนาจ ผมคิดว่าประชาชนก็คิดเป็นครับ ถ้าจะมองภาพรวมก็
ใช่
ก็ก็ช่วยกันคิดได้ และไอ้แร่หายาก
ใช่
ถ้าเก็บไว้ในอนาคตค่อยใช้กับเอามาใช้วันนี้ ถ้าเอามาใช้วันนี้ สิ่งแวดล้อมมันกระทบกระเทือน รัฐบาลจะต้องให้คนที่ได้ประโยชน์ เก็บภาษีหรือบังคับให้คนที่ได้ประโยชน์มาเยียวยาผู้ที่เสียประโยชน์อย่างไร และมันมันเยียวยาได้จริงหรือไม่
ใช่
นี่ไม่ไม่ได้คิดเลยประเด็นประเด็นประเด็นในเรื่องผลกระทบทางทางสิ่งแวดล้อม และการกู้สภาพสิ่งแวดล้อม และคนที่จะได้ประโยชน์คือสหรัฐอเมริกาหรือใคร เขาจะมาช่วย
อืม
แก้ไขสิ่งแวดล้อมอย่างไร มันมันจะต้องพูดอะไรเยอะเลยเพราะฉะนั้นผมผมคิดว่าน่าจะเป็นบทเรียนนะครับอาจารย์
ครับ เห็นด้วยกับอาจารย์ครับจริงๆสำหรับผมรัฐบาลอนุทินก็ก็เดินมาได้ดีนะครับพอมาเจอเรื่องนี้เนี่ยสะดุดนะครับสำหรับผมนะผมว่าสะดุดเรื่องนี้เหมือนที่ท่านอาจารย์เจิมศักดิ์พูดไว้
อืม